สวัสดีค่ะ บริษัท BQ จำกัดนะคะ เราเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าของบริษัท Leonics วันนี้เราจะมาแนะนำให้เห็นว่าการ packing สินค้าของเราที่จัดส่งผ่านให้ลูกค้าแข็งแรงแน่นหนาแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราลองเปิดกันดูเลยค่ะ สินค้าของเรานะคะ ถ้าไปอ่านรีวิวใน Lazada จะพบว่าทุกคนเลยชื่นชมว่าเราแพ็คแน่นหนาปลอดภัย จัดส่งแล้วไม่ติดปัญหาแน่นอนค่ะ เรามีทั้งโฟมเห็นไหมคะกล่องจริงๆกล่องสินค้าลงแค่นี้เอง แต่ด้วยความปลอดภัยเราจะมีกล่องแพ็คนอก มีโฟมแล้วก็ดันเพื่อให้ความแน่น แบบนี้คือจัดส่งตั้งแต่เหนือจดใต้ไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะ ค่ะ ถ้ายังไงนะคะสนใจมั่นใจในผลิตภัณฑ์ของเราสั่งซื้อสินค้ากับเราได้ที่ www.bqbestquality.com หรือเลือกซื้อกับเราได้ที่ใน Lazada Shopee เลือกบริษัท BQ จำกัด ขอบคุณค่ะ